กูต้องโทรไปผัดวันประกันพรุ่งกับมันอ่ะมึงรู้ไหมกูเหนื่อยที่ต้องไปรับหน้ากับมันกูเหนื่อยนะเว้ยที่ต้องไปรับหน้ากับไอ้ชักอ่ะฮัลโหลครับพี่ชัก
ว่าไงครับ
ฮัลโหลครับ
ของเหลือไหมของเหลือไหม
อืมว่า
เรื่องสูตรเนี่ยผมกำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับพี่ชักพี่
ก็ไม่รู้ว่าก่อนเที่ยงคืนถ้าไม่เปลี่ยนเราก็เดี๋ยวคุยหน่อย
พยายามกำลังเร่งอยู่พี่เลือกโลโก้อยู่ครับพี่ชักพี่
พอโลโก้โง่ๆปัญญาอ่อนกูเห็นแล้วไปเปลี่ยนซะติ๊งต้องไอ้เหี้ย
ซื้อ
อะไรอะพี่เห็นตอนไหนอะ
ไป snipe มาในกลุ่มอะอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยไม่ขลังควยเลยเหมือนเด็กปัญญาอ่อนอะ
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวจะทำจนกว่าพี่ชักจะพอใจเลยครับพี่
เออบ่อยดีมากน้อง
<laughs>
ได้เลยครับพี่ชักได้เลยครับพี่
อืม
กูเปลี่ยนโลโก้เสร็จกูทำสูตรเสร็จกูจะกระทืบไอ้เหี้ยชักให้มึงดูไอ้จ้า เหี้ย
สวย
กูเอาแม่งก่อนนะไอ้สัตว์ LK เนี่ย กวยหมาจนตอกไอ้เหี้ย
สวยพี่ สวย Yeah.
airdrop มันยังไม่ไหวกับเราเลย มันจะเอาอะไรมาไหววะ
Yes. ว่าไปพี่ว่าไป
Yes.
Yes.
แก๊งโสกังโสกากอย่างเนี้ย
Yes. ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว yes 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 yes
Yes. Yes. Yes.
ตอนที่มึงเหลือเท่าไหร่ไอเดียว
ไหนกูหาดูดิ ไหนอ่ะ
ส่งไปแล้วไง เบอร์อะไรเนี่ย
กูเบอร์168ไอ้ควายกูประมูลเบอร์มาไอ้โง่
เอ้า เปลี่ยนแล้วไม่บอกอ่ะ รวยนี่ขอหน่อยดิ
ส่งมาเลย
ทำโลโก้ที่พี่บอกอยู่ตอนเนี้ยมันยังไม่เสร็จ
ซื้อเพน ซื้อเพน
<laughs> สวยมากเลย สวยมากเลยจ้าน้องมี่
ครับผม
สวยจริงๆ
ครับผม
<laughs> สวยจริงๆจ้า
ครับผม
สวยมากเลยจ้า
ครับผมเป็นไงออกแบบโคตรดีอ่ะรอมอ
ไหนอะ <laughs> ไหน
กรีดร้องมันออกมา อันนี้เปลี่ยนเป็นลายหลุยส์วิตตองนะแต่ยังไม่เสร็จ
ไอ้เหี้ยชักมันบอกโลกปัญญาอ่อน ไม่ถูกใจพี่ชักเปลี่ยน
ไอ้เหี้ย อ๋อโอเคครับพี่ได้ครับ
มันไม่ถูกใจพี่ชักมึงเอาผู้กันมาก็ได้เหมือนอารมณ์เหมือนผู้กันน่ะเหมือนอันเก่าที่แฟรงค์มันทำอ่ะอันเนี้ยพี่ชักเขาไม่ชอบไอ้จามึงต้องเปลี่ยน
ได้ครับ แป๊บนึงครับผมกำลังสั่งทำฟอนต์ตัวหนังสือครับพี่เป็นโกกระดูกอะครับรอก่อนได้ไหมบอกพี่ชักเขาใจเย็นได้ไหมพี่ บอกพี่ชักก่อนได้ไหม ผมอันนี้ผมทำลายด้วยนะพี่ถ้าซูมเข้าไปหน่อยๆมันจะเป็นลายแบบหลุยส์วิตตองอะเหมือนพวกคนรวยแบบไฮโซอะใส่อะ
1733ค่ะ เอ้ยมึงอย่าพูดเป็นมั่วดิเร็วๆดิไอ้เหี้ย1733ค่ะ
เมื่อกี้พี่ไปคุยโทรศัพท์มาพี่มาละน้อง
ไอไอแล้วมึงมีเพลงเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวแบ่งกับพวกไอเบล
ทำใหม่แก้ใหม่ตอนนี้เลยด่วน เฮ้ยมึงขอเบอร์โจนาธานนี่สรุปมันตีกันตรงไหน
ค่ายทหารพี่
คนดูคนละ1ไลค์คนละ1ไลค์ถ้าคนดูไม่ไลค์ไม่ถึง 1,500 กูลง stream แค่นั้นแน่ คนดู 3,300 ว่ะเอาเรื่อง ให้อยู่ด้วยกันนานๆครับทุกคน รักทุกคนครับ
พี่
จากใจตีใหญ่
ส่วนตัวนะแต่มันจะเป็น
ส่งมาในนี้เลยส่งมาเลย
พี่อย่ามาเป็น spoil
ไม่ได้คนเขาก็อยากเห็นไม่ได้
แบบ ที่พี่บี
กูทำอะไรน้องๆกูต้องได้เห็น กูคือแม่ทัพน้องๆกูต้องได้เห็นทุกอย่างการเคลื่อนไหวทุกอย่าง สมาชิกทุกคนมีทั้งหมดหลายคนไม่ได้มีกันแค่4คน ตั้งหลายพันคนต้องได้เห็น กูคือแม่ทัพ ลูกทัพกูต้องได้เห็น
แป๊บ
ไม่มึงกูตลกกับมึงไหม
แป๊บนึงพี่ผมแคปพี่ผมนึกว่ามันจะเป็นรูป พี่ก็ใจเย็นดิ แบบที่ผมเคยทำอ่ะ
ว้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ดิก ไอ้นี่อยู่ไหม ตียังครับตียังครับ
ไม่มึงทำสูตรไปไม่ต้องเสือกพูดจนกว่าจะเซ็ต
เอ้ยเฮียเคน
อ้าวเกี่ยวอะไรกับผมอะ
รับรู้ถึงแรงอะไรบางอย่าง
แรงอะไรครับ
วันเนี้ยกูบอกเลย ถ้าวิเชอร์ไม่ชนะวันนี้จะชนะวันไหนวะ
แบบนี้ใช่ไหมที่ผมเคยทำอ่ะ
พี่
อยู่แล้วก็พี่ไว้ใจพวกมึง
ใช่ไหม
แก๊งที่มาจาก Someday อ่ะวิเชอร์ rank 1อ่ะใครจะไหววะกูถามจริงเถอะวะในปัตตภีเนี่ย
ถูกต้องครับ
กูเชื่อใจพวกมึงซะยิ่งกว่าเชื่อใจ คนในครอบครัวของกูอีก
กำลังใจมาจาก
กูพูดตรงๆเลยนะเว้ยพวกเรามาจากที่เดียวกันอะรู้มืออยู่แล้วว่าใครแข็งใคร
แล้วเรามีอาชีพไหมพี่
กูให้มึงเลย 1,000 OC ไปซื้อข้าวกิน
โอเคพี่เอาเหมือนกันเงิน
กูให้จริงนะกูโอนสดถ้ามึงชนะมันนะจบตอรี่มารับกับกู1,000
เอาง่ายๆวิเชอร์ฟังนะ
ได้เลยพี่ทุกคนใช่ไหมทุกคนคนละพัน
ใช่ทุกคน
พี่ตีอะ พี่ตีเขาแทงวิเชอร์ไป 10M นะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
กูให้
โอเคพี่
ฮัลโหล
ทุกคน
ฮัลโหลพี่
ครับ
ทุกคนคนละพันเลยใช่ไหม
ถ้าชนะ ถ้าชนะผมขอจุ๊บแก้มพี่ตีได้ไหมผมไม่เอาตังค์อ่ะผมอยากจุ๊บแก้มพี่
เฮ้ยได้เลยน้องฟังกูนะเว้ย วิเชอร์ทุกคนฟังกูเรามาจาก Someday เว้ย
<laughs>
มึงก็รู้ว่าพวกเราตึงเราแข็งไอ้เหี้ย ATK มันมีแต่เสาแบบมันมีแต่ตัวแบบตัวเบียว ATK อ่ะมันไม่ไหวพวกมึงหรอก
จริงพี่จริงจริง เสาหลักมันไม่แข็งใช่ไหมพี่เสาไม่แข็งใช่ไหมเสาพวกเราไม่แข็ง
พวกมึงแรงหนึ่ง Someday นะเว้ยอย่าทำกูผิดหวัง
ฮัลโหลว่าไงนะพี่ชายขอฟังแบบช้าๆชัดๆหน่อยเลย
บัตรประกันคืออะไร
กูอ่ะวิเชอร์ตั้งแต่เกิดมาจากบ้านเกิดเดียวกันคนบ้านเดียวกันมองตากันเข้าใจอยู่
อ๋อ
ไม่แล้วบางบอลลูเปอร์ซีจีอัดฉีดมา15,000นี่แล้ว
แค่นั้นน่ะ
ชอปเปอร์ MK เหรอครับ
ไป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 น้อง1,500 1,500น้อง1,500 1,500พี่ให้1,500มึงไหว
ทุกคนใช่ไหมทุกคนใช่ไหม
อัปปีจัดอะพันห้า
กูจะไม่ให้มันทำไมแก๊งกากไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยแม่งก็ไม่ได้ช่วยเราฟาร์มเนาะไอ้เหี้ยเอาไปแบบพันห้า
มันมาจีบเมจิน้องกูด้วยเหี้ยกูจะไม่ให้มันทำเหี้ยอะไรอ่ะใครจะให้ก็ให้ไปว่า กูจะมาดึงต้านแก๊งกู
ไอ้เชี่ยอย่างสวยพี่โครงกระดูกอะ
ไหนสูตรอะสูตรอะ
ส่งให้ดูแล้ว แนวนี้เลย ที่พี่อยากได้อะ ที่ผมเคยทำสูตรเก่าผมอะ
เฮ้ยจ้า ไม่เอา
ออกสวยจริงไม่ยังไม่เห็นเลยอย่าเพิ่งไม่เอาดิ
แบบดูไว้เหรอไม่เอาเราเอาสไตล์เราดิ เอาสไตล์เราจ้าเอาสไตล์เราเอาไอ้ที่ไอ้แฟรงค์เคยทำก็สวย กูบอกให้เอาโลโก้กู มึงดูใน stream อะ
stream ใคร
ทีมกูเนี่ย
ไหนอะ เห็นแต่แว่นเลวานสีดำอะตอนเนี้ย
อันเนี้ย เราก็ใส่คำว่า MKK Never Die ลงไป
ไหนพี่เห็นแต่พี่เสดิร์ด เจวิชาเห็นละ ตัวเฮียอะไรอะพี่ มันคืออะไรอะ
ก็มังกี้คิงไงสัตว์อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ ถ้าไม่ชอบอันนี้ก็ได้น้องลูกอีซูนีเนี่ยนี่ก็เท่
โอเคพี่ ต้องใส่ซีฟู้ดด้วยไหม
อันนี้ก็ดูดีอยู่ อันนี้มุเท่จ้า ไอ้เหี้ยชักเห็นมันจะเป็นยังไงวะ มันจะต้องดีใจแน่เลยวะ แต่ไอ้โลโก้มึงไอ้ชักไม่ชอบไอ้จาอันแรกอะ
เออกูนั่งทำ4 ชั่วโมง
ก็พี่ชักกูไม่พอใจมึงจะทำ4 ปี 4 เดือนอะไรก็เรื่องของมึงพี่ชักกูไม่เอาก็ต้องห้าม
เอาไม้ออก
ออกดีไอ้เหี้ย
ไม่บังแล้วไม่บังแล้วไม่บังแล้วตีไว้ครับ แล้วพี่เต๋
สวัสดีครับ
พี่ตี
ครับ
พี่ว่าไฟนี้ใครชนะครับผมขอทราบแบบ
ผมลงวิเชอร์นะผมรักวิเชอร์
RF อยู่แล้วน้อง
เอาดีพี่
พลิกลิ้นจัดอะ
ทำไมกูเห็นเอ้าเกมตัวร้องโหนเบอร์ซาเช่บินร้อยไปนะ
อันนี้ใครอะครับพี่ห้อยเหรอ
ไออีโวสองคันแข่งกันแพ้กิน
ไม่แข่งครับ
พี่ห้อยครับ
โอเคครับวันนี้
เฮ้ยการแข่งขันโป๊กเกอร์ summer เฮ้ยเซียนโป๊กเกอร์อย่างกูต้องไปเฉิดแล้วไอ้เหี้ยน้อง
ผมไม่เคยเห็นพี่นั่งเลยนะพี่
ไปเป็นสมัครโป๊กเกอร์ก่อนเดี๋ยวกูมา
พี่ตีดูไฟก่อนพี่เขาจะเริ่มแล้ว
ไฟนะครับไฟนะครับ
โอเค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 ได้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  มึงก็รู้ฟังกูนะเว้ยกูเคยถือเงินแค่20 บาทเดินเข้าบ่อนไปอ่ะกูกลับมา20 ล้านอ่ะ
เอาดี
อ้าว
ไหนจะไปขโมยเคาน์เตอร์เขา
ไม่
ในฝันเหรอพี่
ก็คือกูรู้กลไกโกงทุกอย่างแต่เขาโกงกูไม่ได้ไง
เฮ้ย
กูถือไป20แต่กูได้กลับมา20 ล้านอ่ะมึงคิดว่า
อินพอร์ตใหญ่ไหม
มึงคิดว่าการเล่นโป๊กเกอร์ใครจะเป็นแชมป์
ขอยืมเงินเขาเหรอพี่
พี่ all in ทุกไม้เลยปะ
รออะไรน้อง
พี่จ๋า
มี20พี่รอ all in พอร์ตใหญ่เลย
มันพี่พกเข้าไป100 นึงพี่ออกมาเท่าไหร่
ที่ได้มาจากพี่ตีอ่ะเอาไปลงไม้เดียว
เอาง่ายๆนะผมขับรถเก๋งอ่ะ ไปเล่นอ่ะกลับมาผมขับ PCX
อ๋อ
เพื่ออะไรพี่จ๋า
แล้วพี่ไม่ขับดีมกลับมา
แล้วดีมทรงเชงอ่ะ
จอดอยู่พี่ดีมทรงเชงอ่ะพี่
อันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งก็ได้ไงเนาะ
ดีมโดนเขายึดเลย
เอ้ายึดเรื่องอะไรพี่
พี่จาทำสูตรเท่จังเลยครับพี่ชาย
เอานั้นก็ได้ส่งไปว่าให้อ่ะส่งให้มันจบๆไป
สวย
เหมือนก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
สวยครับพี่นี่แหละครับ The Boss ผมต้องอย่างนี้ครับตัดเด็ดขาดคำไหนคำนั้นส่งเลยเดี๋ยวผมทำของผู้หญิงก่อน
ไอ้ตีโกคอยังไง
แต่มันเหมือนของดูไว้นะพี่ว่า
พี่มันของดูไว้เขาต้องเขียนว่าดูไว้พี่
อันนี้เขียนว่า
อันนี้เขียนว่ามังกี้คิง
เออมันก็คือมังกี้คิงพี่ใช่
พี่และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
แต่มันเป็นก๋วยเตี๋ยว
จะบอกว่าไอ้ texture เลวันคัตตา
มาแล้วมาแล้ว
มันจะลายกุชชี่นะมันเป็นลายหลุยส์วิตตอง
เฮ้ย
ไฟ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 
มึงทำเหมือนของไอ้แฟงมาดีกว่ากูชอบแบบของไอ้แฟงอ่ะ ที่มันไม่ได้เรียงกันแบบเนี้ยมันเรียงกันแบบของไอ้แฟรงค์ไอ้จากูชอบแบบนั้น
แคสโหลผมแคสที่แคสโหลมีแคสที่ผมมาพี่
เออมึงแคสก็เรื่องของมึงดิ มึงจะชวนเราไหมน่ะ
เอ้ยขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ผิดคันนี่เหี้ย
เอาหน่อยเว้ยพี่เช่
เอ้ยเราอ่ะนี่
เออ yes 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 defect
จ้าภาคนี้จ้าภาคนี้
จังหวะนี้ครับผมมีหมายแรกเปิดมาครับพิเชอร์ครับจังหวะนี้ครับแทงแทงแทง
ล่วงหนึ่ง
เจิ้งเจิ้งเฮ้ยพิเชอร์แย่งนะจังหวะนี้มีคนแย่งหนึ่งคนครับไม่ได้วงนอกยังไงครับผมจังหวะนี้บูทไปบูทมาไม้ขาววิ่งใส่จังหวะนี้เหมือนวงหลังพิเชอร์ตายเยอะครับ เออไปเชียร์อะไรล่ะเอาดิจังหวะนี้ RF ยังไงครับชุบเพื่อนครับเปลี่ยนมีดหรือเปล่าครับอุ้ยวิเชอร์คืนพี่เต๋าเอ้ยพี่ชอบพี่
มงไปหนึ่ง
วิเชอร์คืนเขาวิเชอร์คืนวิเชอร์คืน
เฮ้ยอย่าบังพี่ตีอย่าบังพี่ตี
ลงดีไอ้ไข่เหม็นลง
เชื่อกักยับครับเชื่อกืน
วิเชอร์กินร้อยครับวิเชอร์กินร้อย
เชื่อเกินแล้ว
ต้องดูด้วยมาจากประเทศไหนอ่ะ
วิเชอร์กินร้อยครับวิเชอร์ครับ
โอ้วิเชอร์คืนโอ้เรียบร้อยอุ้ยไอเอฟข้างหลังไอเอฟข้างหลังเต็มไอเอฟข้างหลัง
ไอเอฟทะลุ
จังหวะนี้จะเปลี่ยนโซนเล่นหรือเปล่าครับ จังหวะนี้จะเปลี่ยนโซนเล่นหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยแต่งพี่ดีเอ็มดี
พี
ซีพีเอ้า เอาวิตี เพื่ออะไรอ่ะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ดีแบบเอารถวางอีกเอ้าเออ
เฮ้ยออกมาออกมาพวกเราออกมา
ชื่อจะคายหรือเปล่า ก็มีปืนแล้วเนี่ยชิว
ไม่ตก
อืม
กูบอกแล้วว่าวิเชอร์บินร้อยเฮียแต่ไม่มีโต๊ะแทงไอ้สัส
มันวิเชอร์มันมาจากประเทศอะไรวะ
Someday
Someday ครับ
Someday ใช่ไหม
พี่เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ วิถีของ Someday ครับ
แล้ว Someday กับ ATK นี่มันใครมันโหดกว่ากันบ้างเนาะ
ก็เห็นกันอยู่ครับผลงาน
เสาหลักเมือง ATK โดนแรงหนึ่ง Someday ตบยับอ่ะ
อ๋อ วิเชอร์สลับเราก็ ปลายแถวอ่ะ
เฮ้ยวิเชอร์ตึงไปแถวอะไรมึง วิเชอร์ตึงวอตเช่น่ะมาจากนิวเวิร์
อ๋อ
วอตเช่มาจากนิวเวิร์
อ๋อใช่เลยครับวิเชอร์เขามาจาก Someday เป็น rank หนึ่งสุดดำเลย
วิเชอร์มาจาก Someday แต่เวอร์ซาเช่มาจากนิวเวล
ถูกครับผม
อยากจะแจ้งให้ทราบ
โอ้ my god yes yes yes
yes
yes
แล้วมันกลืนร้อยแล้วด้วยดิ
เสาหัก ATK
แล้วสรุปใครบินครับพี่ชอปเปอร์
ก็ต้องรอดูก่อนก็ต้องรอดูก่อน
ระดับเสาหลักเลยนะเว้ย อันนี้ระดับเสาหักไอ้เสาหลัก
ว้ายวิเชอร์ตบยับ
ชัวร์ไหมครับชัวร์ไหมครับ
โอ้ยตึงตึงจริงตึงจริงตึงจังตึงจัด
ประเทศซัมเดย์ก็อย่างนี้แหละพี่
<coughs> ธรรมดาน้องธรรมดา
จะมาครับเดอะบอส
ไปสภานี่กูจะไปสมัครโบรกเกอร์ ไอ้จ้ากูขอสูตรแบบเป็นผู้กันน่ะกูชอบผู้กัน
อันที่ว่าคล้ายๆร้านลาบนะพี่
ไอ้เอ้ย คนแทง RF หมดตัวยังครับ <laughs> คนแทง RF หมดตัวยังครับ <laughs> กูสะใจไหวอ่ะ
ไม่เคยฟังเลยไอ้เหี้ยผมเห็น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ถ้าวันนี้วิเชอร์ลากแบบลาก30เคส2-3เคสนี่
เต็มทวิต
ตอนนี้ตำรวจ38คนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับจังหวะนี้ไดมอนด์เฮดกับ LK เนี่ยเราได้ทำการพิสูจน์มาแล้ว ตำรวจเมืองซัมเมอร์ของแท้ ไล่เคสตึงๆเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้จะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเท่าไหร่
เฮ้ย อีเหี้ย
มันมาตีกันกลางถนนเองไอ้เหี้ยใครจะไปเห็น
ครับถนนไปขี่รถ
เออมึงมาตีกันกลางถนนใครจะไปเห็นไหมไอ้เหี้ย
อะไรวะกูชนหมาเมื่อกี้
10 ล้อ 10 ล้อหาม
ไม่เห็นอะไรเลย
กำลังไปนะโดนห้ามนะ
ไม่เห็นอะไรเลย อะไรวะ
ที่หามาเมื่อกี้
หามใคร
หลายศพมาเมื่อกี้
เอาเหรอ ไม่
ฮัลโหลครับพี่ชักพี่
ว่าครับ
ได้ดูไฟ RF กับวิเชอร์ป่ะพี่ที่ RF ที่เป็นเสาหลักเมือง ATK อ่ะพี่
ตียังครับตียัง
อ๋อ ตีแล้วพี่ตีแล้วพอดีวิเชอร์ที่มาจาก Someday ตบประมาณ3 วิหายหมดเลยอ่ะพี่ได้ดูไหมโอ้โหพี่แทงอะไรไปเนี่ย
ไฟแรกมันปกติครับไฟแรกชิมลางครับ
อ๋อโอเคไม่ผมเห็นคนทวิตว่าคนที่แทง RF หมดตัวยังผมก็เป็นห่วงพี่ชักไงพี่ ว่าพี่ชักหมดตัวไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยด้วยความเป็นห่วง
คือฝั่งดีเฟกล้มมวยครับพอดีแทงไว้เยอะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อันนี้เราไปสกัดกลางใช่ป่าวะ
โอเคแต่เขาแก้แน่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
โอเคครับเป็นห่วงพี่เดี๋ยวเรื่องสูตรกำลังทำอยู่นะพี่
เออไวๆพี่
ครับครับพี่
สัตว์
ผมส่งให้ดูแล้วพี่แบบนี้ไหม พี่บอกผมส่งให้ดูเพราะมันมีอยู่
ไหนจะไปสภากำลังไป
อีโวมันแรงยังวะ
กำลังไปสภา <laughs> ทำมา4 ชั่วโมง ไอ้เหี้ยชักบอกโคตรไม่ขัง4 ชั่วโมงตามมาทำเหี้ยอะไร4 ชั่วโมงไอ้ควาย ไอ้เหี้ยชักบอกกูเป็นทนายมาละไม่มีความขังอะไรเลย โลโก้ก็ตุ้ยนุย
เต็มตัวเลยนะ
ไอ้ชักบอกตามมา4 ชั่วโมง ตุ้ยนุยจัดอ่ะ ตามมา4 ชั่วโมงกูรั่วเลยไอ้เหี้ย
ตีวอลหรือยัง
ไอ้นะพี่
ตีวอลหรือยัง
หนูไปลูกหกนะ
พี่ด้านหนาว
มาสมัครโป๊กเกอร์ครับ มาสมัครโป๊กเกอร์ครับ
ซื้อน้ำส้มกระป๋องตอนไหนพี่
โป๊กเกอร์
เจอเพน
เอากี่ขวดครับ
100ครับ
พี่สมัครกับคนนี้พี่ครับ ขออนุญาตเช็คบัตรนะคะ
คนนี้ทำเรื่องอะไรนะ คนนี้ทำเรื่องอะไร
ถอนรายการ
ถอนรายการ ถอนรายการงั้นรอแป๊บนึงได้ไหมครับแป๊บนึงได้ไหมครับ โอเค
สมัครโป๊กเกอร์ครับ
อืม ชื่อคุ้นๆนะ
<coughs> ครับรุ่นใหญ่ครับ <coughs> พี่ขอเดิมพัน
กระเป๋าสภา619ครับ
ค่าสมัครเท่าไหร่ครับ
100,000 บาทครับ
619เรียบร้อยแล้วครับแล้วแข่งวันไหนครับเนี่ย
ขอเบอร์ติดต่อไว้ด้วยครับ
เบอร์168ชื่อตี๋ใหญ่ครับ ตี๋ใหญ่ออฟสเตท
ฮะ168เหรอครับ แป๊บนึงนะครับ168โอเค ตี๋ใหญ่ออฟสเตทโอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมส่งข้อความไปยืนยันอีกทีนึงนะครับ
ครับเรียกอีกชื่อหนึ่งตี๋ใหญ่เทหน้าตักอะครับ
ตี๋ใหญ่เทหน้าตักโอเคครับ รายการนะครับ
รายการนี้เป็นรายการยังไงแข่งแล้วได้รางวัลอะไรครับเนี่ย
เงินรางวัลเดี๋ยวขอดูผู้สมัครก่อนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ
ถ้าไม่ ครับ
เพราะมันจะมีแยกกับของสภาในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีของคนที่เข้ามาร่วมสมัครด้วยนะครับที่อาจจะแบ่งให้ผู้ชนะหรือ1 ใน 3นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีโปสเตอร์การ์ดนะครับติดไว้ที่หน้า ทางเข้าโป๊กเกอร์ครับ วันสะดวกนะครับผมในการแข่งขันเดี๋ยวขอดูเรื่อง story ของคนในเมืองก่อนนะครับอยากให้ดูวันที่ว่างที่สุดนะครับพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ
ผมขอ อย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรครับ
ชวนพวกเก่าจิ้งมาเล่นด้วยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ อยากจะดวลไพ่กับเขามานานแล้วเพราะว่าผมดูแล้วซัมเมอร์มีแต่พวกผู้เล่นแบบ low class อะครับผมอยากเจอพวก first class อย่างพวกเก่าจิ้งพวกอะไรพวกเนี้ย เอาพวกคนจากจีนนะครับพวกเซียนพนันอะเอามาเจอกับผม
แต่ผมก็เห็นมีคนแบบหานอกรอบอยู่เหมือนกันนะครับแบบถ้าเขาโดนคันนี้ตบเอาคนละ100,000 1 ล้านไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่นะครับ เผื่อคุณตี๋ใหญ่สนใจผมไปแนะนำให้รู้จักก็ได้ครับ
มันชื่ออะไรอะครับ
เป็นคนในการแข่งนี่แหละครับ เดี๋ยวรอถึงวันเขาก็น่าจะหาลองเล่นนอกรอบกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับได้โอเคครับ
ได้ครับได้โอเคครับ โอเคมาต่อครับคุณตำรวจใช่ไหม
มา
พี่ไปเอาบัตรประกันมาไหม
เลยคนต่อไป
ไอ้คินเบอร์คินเบอร์
บัตรประกันทั้ง4 ใบอ่ะ
ไอจาทำมาหลายๆแบบเลยแนวผู้กันอ่ะลองเรียงนู่นเรียงนี่เรียงตรงเรียงอะไรทำมาหลายๆแบบเลยแนวผู้กันอ่ะแนวตัวหนังสือแนวนั้นแหละ ทำมาเยอะๆแนวตรงแนวนู่นแนวนี่แนวนั่นอะไรเงี้ยเอามาให้หมดเลย ได้ยินไหมนี่
ทำอยู่พี่
วันนี้ต้องเสร็จนะเว้ยไม่เสร็จเดี๋ยวชิบหายไววอดหมด แล้วก็เรื่องคนเข้าคนออกด้วย ไอดีอยู่ไหนวะเนี่ย จะเอาคนออก จะเปลี่ยนคน เดี๋ยววันนี้จะหาเพชรเม็ดงามมาหลักๆตอนนี้เราต้องเน้นไฟให้แข็งที่สุดเราจะเอากากๆอยู่ไม่ได้ผมไม่เอาแล้วผมเอา MKK มาผมไม่เอาจริงๆไอ้ดีดมึงมาคุยกับกูหน้ากาลาดคาสิโนด่วนเลย
เขาผมอยู่กาลาดกลางรอพี่มาตั้งนานแหละ
โอเคกำลังไปคาสิโน ไม่ได้เอา MKK มามันไม่ไหวจริงๆว่ะมันไม่ได้ มึงจะเอากากๆอยู่ไม่ได้จริงๆว่ะตอนนี้ กูไม่อยากให้ชื่อเสียงมันไม่อยากให้ใครถ่วงใครเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยรถกูรถเลยแม่งขับรถที่อะไร เออเคสลากปืนจะเข้าจังเนี่ยพี่ โห กูแจกเต็มเลยพี่ตี
ไม่รู้เหมือนกัน